ศึก ONE หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม กลายเป็นคืนที่สร้างแรงสั่นสะเทือนให้กับวงการต่อสู้ของเอเชียอย่างแท้จริง โดยเฉพาะในญี่ปุ่นที่แฟนๆต่อสู้จำนวนมากต่างออกมาคอมเมนต์ในโซเชียลกันแบบล้นหลาม หลังจากต้องพบกับความจริงอันเจ็บปวดว่า นักสู้ตัวความหวังของพวกเขาถูกจัดหนักจัดเต็มจนแทบตั้งหลักไม่ทัน ทั้งจากการขึ้นสังเวียนของซุปเปอร์บอน อดีตแชมป์โลกชาวไทยที่กลับมาทำให้เวทีต้องลุกเป็นไฟอีกครั้ง และจากไฟแรงของนาบิลนักชกที่สร้างความตกตะลึงให้ทั้งฮอลล์ด้วยความโหดที่เกินคาดหมาย เสียงระฆังดังขึ้นในค่ำคืนของ ONE หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม พร้อมกับสายตาทั้งโลกที่จับจ้องไปยังเวทีที่เต็มไปด้วยความกดดัน ความคาดหวังและความหมายที่มากกว่าแค่ชัยชนะ เพราะนี่คือค่ำคืนที่หลายชะตาถูกกำหนดไว้ ทุกการออกอาวุธทุกการเคลื่อนไหวทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความหมาย และสำหรับซุปเปอร์บอนนี่คือคืนที่เขาต้องการพิสูจน์ให้เห็นว่า เขายังเป็นหนึ่งในสุดยอดนักสู้ที่โลกนี้ต้องยอมรับ ส่วนโนอิรินักชกชาวญี่ปุ่นผู้เต็มไปด้วยประสบการณ์พลังใจและศรัทธาจากแฟนๆกลับกลายเป็นผู้ที่ต้องรับบทหนักเกินกว่าที่คาดการไว้ เมื่อทั้งสองก้าวขึ้นสังเวียนความตึงเครียดเต็มเปี่ยมแต่ซุปเปอร์บอนยังคงมีสีหน้าเยือกเย็นแบบนักล่า เขามองจ้องไปยังคู่แข่งดุจเหยี่ยวที่รู้ดีว่าตัวเองเหนือกว่า แม้จะมีเสียงเชียร์จากแฟนชาวญี่ปุ่นให้โนอิริล้นสนาม แต่ทุกอย่างเปลี่ยนทันทีเมื่อเสียงระฆังเริ่มศึก เพราะสิ่งที่ทุกคนได้เห็นคือการระเบิดพลังของซุปเปอร์บอนที่ไม่ปล่อยให้คู่ต่อสู้ได้สร้างจังหวะแม้เพียงวินาทีเดียว เขาไล่กดดันโนอิริถอยหน้าของโนอิริเริ่มเผยให้เห็นความหนักหน่วงของแรงปะทะ ความเร็วความแม่นยำและความดุดันที่ยากจะรับมือได้ หมัดซ้ายหมัดขวาเข่าและการเตะระดับ World Class ของซุปเปอร์บอนทำให้แฟนแฟนญี่ปุ่นจำนวนมากถึงกับช็อกจริงๆ เพราะพวกเขาคาดหวังว่าโนอิริจะสามารถต่อกรได้แต่ทุกวินาทีผ่านไปเหมือนทุกอย่างยิ่งตอกย้ำให้เห็นว่าความต่างของระดับมันมีอยู่จริง แม้โนอิริจะพยายามฮึดสู้อย่างสุดใจ แต่ซุปเปอร์บอนก็ยังเดินหน้าบดขยี้ด้วยความมั่นใจ เขาเหมือนคนที่ต้องการประกาศให้โลกได้ยินว่า ยังไม่หมดยังไม่จบและซุปเปอร์บอนคนเดิมได้กลับมาแล้ว จังหวะที่ทำให้แฟนญี่ปุ่นถึงกับอึ้งคือช่วงกลางยก เมื่อซุปเปอร์บอนปล่อยลูกเตะสูงแบบเจาะเป้าเข้าเต็มหน้าโนอิริจนร่างเซเกือบทรุด ผู้บรรยายญี่ปุ่นถึงกับร้องออกมาว่า อันนี้มันโหดเกินไป เสียงในฮอลล์เงียบราวกับถูกตัดฉับก่อนที่เสียงฮือของผู้ชมมาจะดังขึ้นอีกครั้งหลังเจอภาพสโลโมชันที่ย้ำชัดว่า มันคือศิลปะแห่งการต่อสู้ที่งดงาม แต่ในขณะเดียวกันก็โหดแบบไร้ความปราณี ยิ่งไปกว่านั้นหลังจบไฟท์คอมเมนต์จากแฟนญี่ปุ่นมีตั้งแต่ซุปเปอร์บอนคือปีศาจไปจนถึง ตอนแรกเรามั่นใจว่าโนอิริจะชนะ แต่เราไม่เคยรู้ว่าความต่างของระดับมันรุนแรงขนาดนี้ บางคนถึงกับบอกว่า ไม่กล้าดูตอนจังหวะโดนเตะแล้วพอเห็นสโลโมก็ยิ่งยอมรับว่าไทยเหนือกว่าอย่างปฏิเสธไม่ได้ แต่เรื่องช็อกยังไม่หมดลงเท่านั้น เพราะไฟท์ของนาบิลก็กลายเป็นไฮไลท์ของค่ำคืนที่สร้างความเจ็บปวดให้กับแฟนญี่ปุ่นอีกระลอก นาบิลขึ้นสังเวียนด้วยสีหน้าและท่าทางที่เต็มไปด้วยพลังเหมือนรอเวลาปล่อยสัตว์ป่าออกจากกรง เขาเจอกับนักสู้ญี่ปุ่นที่ตั้งใจจะยืนหยัดเพื่อศักดิ์ศรีของบ้านเกิด แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับเป็นภาพขององค์การโดนกดจนแทบไม่มีช่องหายใจ นาบิลพุ่งเข้าทำในจังหวะต้นยกด้วยหมัดชุดที่หนักและเร็วเกินคาด ความแม่นยำระดับนักฆ่าทำให้คู่ต่อสู้ไม่มีเวลาคิด ไม่มีเวลาตั้งตัวแฟนญี่ปุ่นพยายามตะโกนเชียร์แต่ทุกเสียงค่อยๆแผ่วลงเมื่อเห็นว่านักชกจากบ้านเกิดโดนบทจนกระทั่งรูปเกมไหลไปแบบทางเดียว ช่วงที่นาบิลส่งหมัดเข้าปิดบัญชีทั้งฮอลแทบลุกขึ้นยืนด้วยความตกใจ และเสียงบรรยายญี่ปุ่นยังคงไม่เชื่อในสิ่งที่เห็น มันไม่ใช่แค่ความพ่ายแพ้แต่มันคือการโดนเปิดโลกว่าความต่างของทักษะและพลังมันสูงมากแค่ไหน เมื่อจบไฟภาพในโซเชียลของญี่ปุ่นเต็มไปด้วยคอมเมนต์ โดนยับ เรายังห่างไกลมาตรฐานโลก นาบิลไม่ใช่มนุษย์นี่มันสัตว์ร้ายชัดๆ และโดยเฉพาะคนที่ชมสดถึงกับบอกว่า นี่เป็นค่ำคืนที่เจ็บปวดที่สุดของแฟนต่อสู้ญี่ปุ่น ในฝั่งแฟนไทยเสียงเฮอย่างสะใจดังลั่นเพราะนี่คือค่ำคืนที่ประเทศไทยถูกพูดถึงจากทั้งเอเชีย ไม่ใช่แค่ซุปเปอร์บอนและนาบิลแต่ภาพรวมของ ONE หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม กลายเป็นค่ำคืนประวัติศาสตร์ที่เตือนให้ทั้งโลกเห็นพลังของนักสู้เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะนักสู้ไทยที่ยังคงเป็นตัวแทนของศิลปะมวยไทยอันยิ่งใหญ่ที่โลกยอมรับ ในบทสรุปของ ONE หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ผู้เชี่ยวชาญหลายคนวิเคราะห์ตรงกันว่า นี่คือคืนที่ญี่ปุ่นเจ็บที่สุดในรอบปี และในขณะเดียวกัน นี่คือคืนที่ไทยดังที่สุดในรอบปี เพราะผลงานที่ขยี้แบบไม่ให้คู่แข่งได้สู้ จัดเต็มทุกอาวุธจนทุกสื่อญี่ปุ่นต้องพาดหัวใหญ่โตถึงความพ่ายแพ้ครั้งนี้ ซุปเปอร์บอนประกาศชัดหลังไฟต์ว่า เขายังจะเดินหน้าไล่ล่าแชมป์โลกอีกครั้ง พร้อมพูดว่า ผมไม่เคยหายไปไหนผมแค่รอเวลาแสดงให้โลกเห็นอีกครั้ง คำพูดนี้ทำให้แฟนไทยน้ำตาแทบไหล เพราะมันคือหัวใจนักสู้ที่แท้จริง ส่วนทางโนอิริหลังไฟต์เขายอมรับตรงไปตรงมาว่า ผมเตรียมตัวดีแต่ซุปเปอร์บอนอยู่ในระดับที่สูงมากจริงๆ ในฝั่งนาบิลเขากล่าวแบบนุ่มนวลแต่ทรงพลังว่า ผมเคารพทุกคู่ต่อสู้แต่บนเวทีไม่มีคำว่าปราณี คำพูดนี้กลายเป็นไวรัลในสังคมญี่ปุ่น ที่ถึงแม้จะเจ็บปวดแต่ก็ต้องยอมรับความจริง แม้จะเป็นคืนที่ญี่ปุ่นร้องจาก แต่ก็เป็นคืนที่วงการต่อสู้ของเอเชียเติบโตไปอีกขั้น และเป็นคืนที่ชื่อของซุปเปอร์บอนและนาบิลถูกจารึกอีกครั้งในประวัติศาสตร์ของวันแชมเปี้ยนชิพอย่างสมศักดิ์ศรี